ไบร์ท พิชญทัฬห์โดนรุม อย่างเละ แกล้งสรยุทธเล่นน้ำสงกรานต์ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เรียกได้ว่าเป็นธรรมเนียมทุกปีสำหรับการรดน้ำดำหัวของรายการเรื่องเล่าเช้านี้ที่มีพิธีกรอย่างสรยุทธและไบร์ท พิชญทัฬห์และล่าสุดไบรท์ได้โพสต์คลิป พร้อมเขียนแคปชั่นว่าโหดร้ายทารุณ แฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้ซึ่งในคลิปเป็นคลิปที่ไบร์ทโดนทีมงานรายการเรื่องเล่าเช้านี้สาดน้ำและประแป้งฉลองในวันสงกรานต์และหลังจากโดนแกล้งแล้ว ก็ยังเดินไปหาสรยุทธที่กำลังเดินผ่านมาพอดีทำเอาเรียกเสียงหัวเราะและเรียกเสียงกรี๊ดกันได้อย่างเต็มๆเรียกได้ว่าปีนี้ไบร์ท พิชญทัฬห์โดนรุมอย่างเละกันเลยทีเดียวฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ พี่ต้องไป
เกาหลี
รู้ไหม สภาพไหนดูสิ
แป้งเข้าตา
มานี่มานี่
เยอะมากเลยนะคะปีนี้เขาไม่ให้เล่นแป้งนะคะ เขาห้ามเล่นแป้งนะคะ คุณต้องโดนจับนะคะคุณจะโดนจับเดี๋ยวนี้ค่ะ เขาห้ามเล่นแป้งนะคะ สงสารพี่สันด้วยนะคะ ไม่ได้กินข้าว
ไปคนเดียวเลย มาแล้วพี่มามาข้างหลัง ต้นเรื่องอยู่นี่ ยังไม่จบ
รักพี่ยุนมากเลยค่ะ รักพี่ยุนมากเลยค่ะ
เฮ้ย